สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดอลล่า ชาแนลนะครับมองได้มีตัวดีตัวเด็ดตัวเด่นตัวดังนะครับดอลล่าเสียวไม่ให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะครับผมตอนนี้ดอลล่าได้อยู่กับเจ๊แดงนะครับได้ยินว่าเจ๊แดงสิโทรหาพ่อพรนะครับดอลล่าก็เลยอยากเอาตัวเลขของพ่อพรนะครับมาให้พี่น้องให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้คุยกับคุณพ่อเพิ่นโดน บ่ฮู้ว่าคุณพ่อเพิ่นสิจำได้บ่นะครับพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งไปนำกันนะครับมาฟังไปนำกันนะครับว่าตัวเลขของพ่อพรได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับตอนนี้เจ๊แดงกำลังสิโทรหาพ่อพรอยู่นะครับมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม
โทรหาพ่อพรมึง
ครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
ดอลล่า
เนี่ยสวัสดีผู้ใดดอลลาร์บ่
ครับบ่ได้ยิ นเสียงโดนเลยครับคุณพ่อดอลลาร์ครับ
เออเป็นไรล่ะเนี่ย
ครับก็บ่ค่อยได้ไปเนาะพ่อเนาะ
ก็บ่ค่อยได้เห็นหน้าบ่เห็นหน้ากันเป็นปีแล้วเนาะ
ครับเกือบปีแล้วพ่อ
ไปอยู่ดอกมีโอกาสจะไปอยู่
เหยียบปีแล้ว
ครับผม
มีโอกาสเดี๋ยวไป ว่างๆเดี๋ยวฝนตกก่อนไปหาแนวมาปลูกหาหยังเฮ้อ
ครับ
อันที่ว่าไว้โอ้ โอ้
ไอ้ดอกกระเจียว
เมื่อยขุดไปขุดมาปลูกแล้วตายเบิด
ครับ
นะดิน
ดอกอ๋อดอกกระเจียวที่ดอกกระเจียวเดี๋ยวนี้มันไอ้นั่นมันไอ้ปลูกไว้ต้นสักในหลายๆใต้ต้นสักเดี๋ยวนี้มันตายหลายแล้ว
จ้ะ โอ้อันอยู่นี่มันดินแดดโพดนะมันเลยตายบ่มีต้นไม้ใหญ่คุ้มมัน
อืม
ก็
มันต้องมีปลูกกับไปใต้ต้นไม้นำ
เฮาดู เฮาดูแลบ่ได้ดินก็บ่ดีเฮาดูแลบ่ได้
ครับ
ตาย
ดินก็เป็นดินทรายคือกันล่ะอยู่นี่ก็เลย
อ่ะ มั่นใจตัวใดค่ะพ่อพร งวดนี้
นะ
มั่นใจตัวใด
บนหรือล่าง
บนค่ะเอาบนก่อน ค่ะ
ฮัลโหล
ครับ
ค่ะมั่นใจตัวใด ซ้ายเข่า
มันใจสองมันใจ27ครับ
27นะ สอง
แม่น
นี่ตามเพิ่นให้อยู่
27 ชุดเดียวเลยบ่ครับพ่อ
เพิ่น
27ชุดเดียวเลยตัวร่องก็67แค่นั้นน่ะ
เพิ่นวง
อ๋อครับผม
นี่ นี่ ตัวสอง
แต่ว่าสิไปเด่นแต่ว่า67นี่ว่าบ่น่าสิแม่นน่าสิเป็น27ปีละหลาย
ครับ
อืมเด่นสองกับเด่นหก
เพราะเลขไอ้มันมาคนฟังละโตก็คือ1 2 6 8 9นี่สิมาตัวหนึ่ง
ครับ
มัน96งวดบ่ทันได้ผิด
ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เอาไปยิงอีกฝั่งหนึ่งก็0 3 4 5 7นี่
ครับ
ก็มาตัวหนึ่ง
ครับผม
บ่มานำกันบ่มานำกันนะ
อ๋ออันที่
มาฟังละโต
ครับผมอันที่พ่อส่งมาให้เจ๊แดงเพิ่นลอกนี่บ่ครับผม
แม่นแม่นแม่น
อ๋อครับ
มันเลขมันสิแยกกันแยกไอ้คนละฟังมันสิมาฟังละโตนะ
ครับผม
คันเฮาสิไปซื้อ03
อืม
04 05 07จังซี่บ่ต้องซื้อเลยบ่มานำกัน คือภายในหาตัวนี้คือภายในหาตัวนี้สิมีตัวเดียวสิมาตัวหนึ่งนะ
อ๋อครับผม ครับผม
มันสิมาฟังละตัว
ก็คือ12689นี่มาตัวหนึ่งนะครับผม
แม่นแม่นแม่น
บนเนาะพ่อเนาะ
บนบนบนแม่น
ครับแล้วก็03457นี่ก็สิมาตัวหนึ่งคือกัน
ครับมาตัวหนึ่งคือกันแม่น
ครับโอ้ของพ่อนี่เป็นหลักสิบกับหลักหน่วยเนาะครับผม
มันก็คือบ่ได้ตัวนี้บ่ได้ปักหลักหรอกแต่ว่าแยกเลขออกจากกันซื่อๆนะ
ครับ อ๋อแยกออกจากกัน
แต่ว่าก็พยายามเน้นให้มันเป็นอยู่หลักสิบมันละ
ครับผม
เอ้า
มันกลับได้มันกลับได้แต่ว่าเลขมัน กลุ่มละฟังละหาโตมันสิบ่มานำกันน่ะนะ
อ๋อครับผมฟังละหาโตบ่มานำกันเนาะพ่อ
แต่ว่า68นี่สิบ่มานำกันนะ
แม่นแม่นแม่น
<coughs>
บ่มาบ่มาครับบ่มา
ห่วยซื้อไปหลายแล้วเดะนี่
<laughs>
168ซื้อไปหลายแล้วเดะนี่
ซื้อ คันสามโตเนี่ยหมดสิทธิ์เลยบ่ต้องไปนี่เลยสามตัว
โอ้
บ่มีโอกาสสิมาได้สามตัวเลยเปอร์เซ็นต์มันหน่อยนะ
ครับ
คือสถิติมัน96งวดบ่ทันผิดเลยเนี่ย
โอ้ซื้อ68บ่ได้เราก็มาซื้อ58เอา85เอาเนาะ
สูตรเนี่ย ได้
85 85มีสิทธิ์
85 58นี่ได้มันคนละปังได้
อ๋อ
อืม
8380นี่ก็ได้นะพ่อ
แม่นแม่นแม่นได้แล้วถ้าผู้ใดสิมักตัวใด
83
ครับครับผม
อะนะ บางที่พอจับให้บางที่มันอาจสิบ่ถือแม่นก็ได้มันอาจสูตรพออาจสิตัวอื่นอาจสิผิดก็ได้จังซี่นะ
ครับ
เพราะว่าสูตรมันหลาย
ครับ
มันตัวนี้ก็บ่ผิดตัวสูตรนี้ก็บ่ผิดสูตรนั่นก็บ่ผิดจังซี่นะ
โอ้ 87นี่มาแน่นอนเนาะ97ยังมีสิทธิ์มาอีกนะ น้องบอดน้องบ่พรเนาะ
97มันก็ได้อยู่มันก็บ่ผิดหน่อยอยู่
ค่ะ87
ครับ
ก็ถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่หั่นล่ะคันมันมาอีก
เอาเบิ่งตัววิ่งกันดีกว่าบัดนี้เบิ่งตัววิ่ง อ๋อ
วิ่งสองวิ่งสองกับวิ่งเจ็ด
วิ่ง วิ่งสองวิ่งเจ็ดวิ่งสองเนาะค่ะ
ครับ
วิ่งสองกับวิ่งเจ็ดแต่คู่เงินก็มี27กับ67ตัวรอง67
อืม อืมอืม
ครับ
แต่เลขสามตัวก็เด่นตัวเด่นเด่นมันคือ527
ตัว
ครับ
ตัวรองลงมาก็คือ627กับ927มีแค่นี้ฮะ
527
ครับผม
อืม เด่นที่27 เนาะ
อ๋อครับผม ตัวนี้สิบ่มานำกันเนาะครับเนาะ ครับ
แม่นแม่น
แต่คัน
คือไปบอก FC เพิ่นน่ะเลขมาฟังละตัว
ครับผม
ส่วนมากมันก็บ่ทันผิดเนาะตีมันก็96งวดแล้วบ่ทันได้ผิดอ่ะ
แม่นเขาเจ้าก็ท่าตัวนี้ล่ะท่าเลขฟังละตัวนี่ล่ะนี่ อ่ะ
ครับ
มักตัวใดใส่มันถึงนะเนาะงวด30ก็ถูก ถูกแทบทุกงวดนะถูกทุกงวด
มันคันเลขโครงสร้างเลขเข้าดึงสิมันก็เข้าอยู่เพราะว่าเลขมันหลายสูตรแหมไอ้เจ๊แดงบางที่ผมก็ตัวนั้นก็บ่ผิดตัวนี้ก็บ่ผิด
ว่า17 ก็มีสิทธิ์ตัวนี้
เฮาก็บ่ฮู้ว่าตัวใด
อ้าว17 มีสิทธิ์
บ่ฮู้ว่าตัวใดมันสิผิด
<laughs> ถ้าซื้อ17กันหลายนี่17มีสิทธิ์แม่นบ่ กันดวงบ่มี
17ก็มีสิทธิ์มีได้เป็นไปได้ครับ
ลอยมาออก27เท่ากับโอ้ยช่วยอีกแล้วว่าทีนี้
ครับ
แม่นบ่ มันสิบ่ได้ซื้อ27ไว้นำบ่ซั่นนี่ เฮาซื้อ17ไว้แล้วแต่ว่าก็ต้องได้ซื้ออยู่แล้วบ่พอไหนมาเฮาก็ซื้อทุกตัวอยู่แล้วเป็นแต่สิซื้อเบิดบ่แต่ว่า27นี่ก็สิซื้อแน่นอนเนาะ
ครับ ครับ บนนี้พ่อฟัน27เลยเนาะครับเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับผม
แต่
แล้ว
27
17ก็มีเปอร์เซ็นต์ออกได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เบื้องล่างครับวันนี้
มักไผมักมัน
มีเปอร์เซ็นต์มักไผมักมันแต่ว่าคัน
ล่างบัดนี้ เอา วิจารณ์ล่างบัดนี้
ครับ
มีล่าง
ล่างหลายตัว
ล่างกะโครงสร้างมันกะงวดที่แล้วมัน ไอ้456ไปยิ่ง789งวดที่แล้วนะโครงสร้างมันน่ะนะ
ครับ
0458
งวดนี้มี4ตัวป่ะครับ
31 32งวดบ่ทันได้ผิด
ครับ
งวดที่แล้วว่าสิบอกเจ๊แดงไปตัวนี้อยู่ก็บ่ได้บอกก็มันโครงสร้างตัวนี้มันคือมันมาสองตัวมันมากู้เงินนะมัน30กว่า
ครับ
31หรือ32งวดนี่แหละบ่ทันได้ผิดอ่ะ
ครับ
งวดนี้มัน2 3 4
ครับ
ไปยิ่ง5 6 7 5 6 7มาตัวหนึ่ง2 3 4มาตัวหนึ่ง
ครับผม แล้วอันอยู่ข้างล่างล่ะพ่อ อันที่ 0458 ล่ะ
ข้างล่างมันเป็นเลข0458นี่สิมาตัวหนึ่ง
อ๋อ ครับผม
บ่มานำกัน
ครับผม
มันคือแยกเลขแบบเดียวกันกับข้างบนนั่นแหละ
ครับผม
มันสิ0 0458นี่122งวดบ่ท่านได้ผิดมาตัวหนึ่ง
ครับผม อันนี้เป็นล่างบ่ครับพ่อ
งวดที่แล้ว เป็นรางนี่รางคือรางบนคือบนชุดนี่เป็นราง
ไฟ
อ๋อ ครับผม
แล้วก็1
ล่าง
2 3 6 7 9นี่สิมาตัวหนึ่งบ่มานำกัน
ครับผม
มาคือไผสิมาซื้อ2 1 2 1 3 1 6 1 7 1 9นี่สิบ่ได้เลยเพราะว่ามันสิที่ว่าตัวเลขเด่นมันคือ0458นี่ต้องมีตัวหนึ่งสินะ
ครับ
32ตัวดังๆก็สิมาบ่ได้ตัวนี้เนาะ
บ่มาคู่เงินบ่มาคู่เงินเพราะว่าสองอีกฝั่งนี่ก็2
ครับ
3 4มาตัวหนึ่งไปยิ่ง5 6 7ได้30 31 32งวดบ่ทันผิดเนี่ยเลข9ชุดแหม
ครับ ครับเลขเก้า
02
โครงสร้าง 9ชุด
ชุด
03
อ่ะ
อืมครับผม
2 3 4สิเป็น
52 53ได้57ได้
หลักสิบเลยหลักหน่วยก็คือ5
5
6 7เนี่ยมันสิได้โครงสร้าง9ชุดถึงว่าที่
57
ครับ
พ่อเขียนใน
ครับผม
มันมี 2 2 5 2 6 2 7 3 5 3 6 3 7
ครับ ครับ
4
57มีโอกาสมา มาอีกบ่
ตัวใดบ่มี0458เท่ากับตัดออกก็ได้อยากให้มันน้อยตัว
ครับผม
คือนี่บ่ทันได้ตัดนะอันนี้โครงสร้างมันคนละ คนละ ชุดกัน
โอ้เขาโทษไล่มันเลยเสียงขาดขาด
ครับผม
คือคันเฮาเอา0458ก็เมื่อกี้เนี่ยมัน26กับบ่แม่น27กับบ่แม่นแม่นบ่ล่ะ
เอาวิ่งสามกับหา
ครับ
46 47
บน วิ่งสามกับหาล่างเออ
เนี่ยข้างล่างวิ่ง
สามกับหา
3กับ 5ล่าง
จับใส่สามหาตัวเด่นเนาะ
ตัวเต็งตัวฟันธง ตัวฟันธงเลยคือ35ตัวเดียวเลยงวดนี้
อืม
ครับ
35ตัวเดียวเนาะ
35เด่นครับผม
เพราะว่าคันสิเฮาแยกเลขออกคันเฮาสิแยกเลขออกให้มันหน่อยกว่านี้ก็คือ5กับ8ไปยิ่ง2กับ3แค่นั้นแหละ อีกฝั่งนี้
อ๋อ
ฝั่งนี้ผมตัด 0ตัด4มันสิเหลือ5กับ8มาตัวหนึ่งอีกฝั่งนี้ก็ตัด1ตัด6ตัด7ตัด9เหลือ2กับ3บ่ฮู้ผมสิตัดผิดตัดถูกนะ
ห้ากับแปด อ๋อ
ครับ
เอาโยงให้โยงให้
มันสิเหลือ2กับ3ยิ่ง5กับ8
ครับ
ที่นี่เลขเอามาตัดมันก็เลยอีไอ้2
โยงนี่
3 4นี่มาตัวนึงเนี่ย4บ่เอามันเหลือ2กับ3แม่นบ่ล่ะ
โยง
ครับแม่นครับพ่อแม่นครับ
มันมาตัวนึงนี่เสีย
โยงมาไก่เถอะวะ
มันก็ไปยิ่ง5กับ8ป่ะเนี่ย
ครับ
มาลงนี่เลยลงนี่เลย
2กับ3 มาต้องมายิ่ง5กับฝั่งนี้นี่0 4 5 8อ่ะ
อ๋อครับผมครับ
แม่นบ่ล่ะมันก็สิได้2 2 5 2 8 3 5 3 8ตัวเด่นๆเนี่ย
ครับ
มา3 5 3 8ถ้าตัว5 6 7มันมาตัวนึงนี่บัดนี้3 5 3 8มันบ่ได้เด้บัดนี้
ครับ
8มันเลยบ่เด่น8มันเลยบ่เด่นมันก็เลยมาเด่นอยู่3 5
อ๋อครับผม
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าเด่น35ชุดเดียวตัวเดียวเลยนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
ล่าง35เนาะค่ะเนาะ ข้างบนคือ27เอาจ้า
ข้างล่างอีกตัวอีกข้างล่างอีกตัวหนึ่งเด้อที่ขาดบ่ได้เลยดอลลาร์
ครับตัวใดครับพ่อ
2 3 2 3 4 5 9นี่สิขาดบ่ได้เลยข้างล่างอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ครับ
หาตัวนี้
ครับผม
มานำกันได้มานำกันได้ตัวนี้แต่ว่าตัวหนึ่งบ่หลุดแน่นอนเลย
ครับผม2 3 4 5 9เนาะครับ
แม่นแม่นแม่น
ครับ
มานำกันได้มั้ยบ่สองสาม
มีโอกาสมานำกันได้
มานำกันได้ตัวนี้มานำกันได้
อ๋อเขียนไว้เนี่ย
แต่ว่ามันเป็นเลข
ครับ
ไอ้เคี้ยนะ
ครับผมเลขเคีย
ผู้ใดบ่มี
สอง สาม
ผู้ใดบ่มีในหาตัวนี้บ่ต้องไปซื้อเลยเนี่ย
สี่ ห้า
ครับล่างเนาะพ่ออันนี้เนาะ
เก้า
นี่ล่าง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 อย่างเดียว
ครับผม
มันจับใส่กันได้เลยเป็นบ่นี่สองสองสามสี่ห้าเก้าค่ะ
มีโอกาส
ปกติมันก็สิมาคู่เงินนั่นแหละมันมานำกันได้อยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
บัดนี้มันมาขัดกับตัวนี้
มันมานำกันได้
อืมขัดกับตัวนี้สองสามนี่บ่ได้เนาะ
ครับ
สามนี่บ่ได้บ่มานำกัน
ครับ
มานำกันได้คือจัง35เนาะ
คือ2 3 4 5 9นี่มานำกันได้
อ๋อ
ครับ
สองสามสี่ห้าเก้านี่ติอ๋อ
บัดนี้มันมาขัดกับชุดอันนี้เนาะพ่อเนาะชุดหลักนี่เนาะ
ก็ตัวใดบ่มีในชุดหลักเขาก็ไปตัดออก
สอง ครับผมชุดหลักพัน2
อ๋อ
3 4บ่มานำกัน5 6 7บ่มานำกันครับผม
แม่น แม่นแม่น
ครับ
ค่ะเอาพิจารณาค่ะ
มัน คันมาเบิ่งตัวนี้มันก็สิไปเด่นอยู่35แม่นบ่
ครับแม่นครับผมเด่นอยู่35
ไอ
อืม้
นี่เดินยาวอันนี้เดินดีอีกอันนี้ก็107งวดก็อีกตัวหนึ่งก็107งวดคือ1 2 3 8 9นี่ก็ขาดบ่ได้คือกันต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งคือกันข้างล่าง
อืม
ครับผม
มันหลายสูตรมันหลายสูตรมันหลายสูตรมันหลายคือว่าน่ะ
ครับ
ค่ะค่ะพ่อพร
ครับครับผม
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะพ่อพร
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับครับครับ
รวยๆไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับผม
ครับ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 สวัสดีครับ
ครับสรุปแนวทางของพ่อพรเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพิ่นก็ให้เป็นชุดบนชุดล่างนะครับตัวเด่นให้อย่างละชุดเท่านั้นนะครับพี่น้องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางเบิ่งนะครับบนคือ27ล่างคือ35นะครับมื้อนี้ได้คุยกับคุณพ่อเพิ่นนะครับครับดอลลาร์ก็คงสิบ่ได้เพิ่มเติมอิหยังอีกนะครับเพราะว่าอยู่ในคลิปคุณพ่อเพิ่นได้เว้าจนหมดแล้วนะครับพี่น้องนะครับจังใดก็คันฟังจบก็สิได้เห็นตัวเลขทุกๆชุดทุกๆตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องดอลลาร์ชาแนลนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆกันผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนแล้วพบและพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ